เหยียบเป็นบ่
เออ ครับ
เออเอาเป็นที่เอาขับมาขับมาลูก เออเอ
จับ
อ
จับพี่จับพี่
จับดีๆนะลูกนะ
เออน้องเพชรจับดีๆจับดีๆ โอ้ยแรงกินนม แรงกินนมนี่ไงของหนู
เอาใส่ใส่เอามามา
ขับมา
ขับมาหายาย
พี่เพชรจับดี
เอ๊ะ น้องมาเที่ยวได้แล้ว อ้าว
ๆเลี้ยวมาทางนั้น
เลี้ยวมาทางนี้เลี้ยวมาทางนี้เลี้ยวมาตามยายตามยายมา ตามยายตามยายอ่าเลี้ยวเลี้ยวมาเลี้ยวมา เลี้ยวมาตามยายมา เลี้ยวมาเลี้ยวมาลูก อ่าเหยียบมาเหยียบเรื่อยๆอ่าเหยียบไปเรื่อยๆเหยียบไป อ้ายพี่น้องเอ้ยบาทนี่ ขับรถไปแล้ว ไม่เอานะขับมา บายบาย บายบาย
เลี้ยวเลี้ยว
ร้องยังไงร้องยังไง
เรียกพ่อจ๋าก่อน
พ่อจ๋า
เรียกแม่จ๋า
แม่จ๋าแม่
อืมคิดถึงไหม
แม่จ๋าแม่จ๋า
แม่แอนโอละ
อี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 
พ่อบอยสิริ
จ๋า
เออ ใครนี่ใคร
บอย
เออแล้วนี่ใครใคร
เพชรตอนแล้ว
เพชรนอนอยู่ เพชรนอนยังไม่ตื่น เอ้า ตื่นแล้ว เออ
แม่แม่จ๋าแม่จ๋า
เออ
พ่อจ๋า
อืมเพชรจ๋า พลอยจ๋า
จะไปไหน
ย่าอะไร
จะแตน
ย่าแตน
แตน
ย่าแตน
เย่เย่ตายเย่
อืม อืม
กี่คนกี่คนแล้ว
ฮะ
กิน
ตื่นผู้ใดตื่นแล้ว
ไปกินแล้ว
เพชรตื่นแล้ว เพชรพลอย อุ้ย <laughs> เสียงอะไร
ตดที่
<laughs>